ไปเถอะไปสาวมังกรสมุทรศักดิ์สิทธิ์กัน
ข้าอยู่รอจูจูชิงแล้วกัน
งั้นให้ข้าอยู่ด้วยดีไหม
ไม่ต้องหรอกพวกเจ้ารีบไปทดสอบให้เสร็จเถอะ
คือ
ขึ้นเรือปะ เรือโนอาห์
ทำไมไปหามังกรต้องขึ้นเรือเลยวะ
ไกลมากสองมังกร เปล่าให้เรือหน่อยเรือไม่ค่อยออก อุตส่าห์วาดเรือมาแล้ว
นี่แน่ ฮะเป็นอะไรเจ้าอ้วน
ชีวิตขมขื่นจังทำไมเสียงยังรักษาระยะห่างกับข้าอยู่ล่ะ
เจ้าอ้วนรู้สึกช้าจริงๆเสียงเร่งเจ้าทดสอบให้เสร็จก็เพราะเราเจ้าผ่านการทดสอบข้าจะลองคิดเรื่องให้โอกาสเจ้านะ
ยูฮู
อ้าว
รีบรีบเลย
มุ่งสู่เป้าหมายสุดท้ายออกเรือ
ก็เรือก็ออกอยู่เนี่ยแหละ
ท่านเทพสมุทร ถังซานเกือบถึงด่านสุดท้ายของการทดสอบที่5แล้วหากยังเป็นเช่นนี้อีกไม่นานก็จะผ่านด่านทั้ง9ของท่านเทพสมุทรได้ ท่านก็เฝ้ารอให้วันนั้นมาถึงเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกูนึกว่าเขาภาวนาไม่ให้ถังซานผ่านนะตกใจ นี่มังกร ใคร เฮ้ย
แต่เสื้อเหมือนค้อนเลยอ่ะ
ใช่ นั่นคือปู่ใช่ปู่ถังหรือทวดถังซาน
พ่อถังเฮา
กับปู่โอเค ท่านใช่
พ่อไม่น่าใช่ถังเฮาอ่ะมึงหน้าอย่าง
ใช่มันไม่ใช่ถังเฮาหมายถึงว่าเป็นปู่เป็นทวด
ถังเฮา
กูอยากรู้มากกว่าคนเนี้ยมีอะไรกับคือหมายถึงว่าความสัมพันธ์อะไรเป็นเพื่อนเป็นอะไร
โอ้ไม่น่าใช่เพื่อนนะ
หรือเขาตาย ท่านพ่อตาย ตายด้วยอะไรสักอย่าง
หัวใจไง
เออก็จริง
โปรดวางใจ ข้าต้องทำภารกิจได้สำเร็จราบรื่นแน่นอน
ท่านคะแต่เมื่อถึงตอนนั้นท่านก็จะ
ไม่ต้องโศกเศร้าไป นั่นคือเกียรติยศของข้าในฐานะผู้ทำพิธีของเทพสมุทร
ค่ะ
ตายเหรอ
อืม
ทะเลใกล้ๆเสามังกรสมุทรศักดิ์สิทธิ์กลับไม่มีสัตว์วิญญาณสมุทรสักตัว
ก็แปลว่าที่นี่มีลมปราณของผู้แข็งแกร่งทำให้พวกมันกลัว
นั่นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของข้า ผู้ปกป้องเสาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7ที่แข็งแกร่งที่สุดพรหมยุทธ์มังกรสมุทร
วิญญาณยุทธของพรหมยุทธ์มังกรสมุทรเทียบเท่าราชามังกรสายฟ้าที่วิญญาณยุทธสูงสุด พลังวิญญาณสูงระดับ 90 เซียวซานเสียวอู่ต้องระวังให้มาก
ตอนเริ่มผู้อาวุโสพรหมยุทธ์ดาบระดับ 96 เราก็รับมือยากอยู่แล้ว เมื่อเรากลับไปยังดินแดนทำศึกกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธปรับมือกับเซียนต้าหลิวที่ระดับ 99 จะมีโอกาสชนะหรือเปล่านะ ยังไงก็ตาม เราต้องผ่านการทดสอบนี้ให้ได้
ก็ปู่ของ
พลังวิญญาณของพรหมยุทธ์มังกรสมุทรสูงที่สุดในพรหมยุทธ์เสาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7อีกทั้งที่ข้าต่อสู้ก่อนหน้านี้เขาต้องเข้าใจทักษะวิญญาณที่ข้าใช้อย่างดีแน่นอน อาศัยเพียงพลังวิญญาณไม่อาจชดเชยความห่างชั้นของข้ากับพรหมยุทธ์มังกรสมุทร ในครั้งนี้ข้าต้องรื้อฟื้นวิชาทุกอย่างที่หายไป ฟื้นตัวถึงสภาวะที่ดีที่สุดแล้วเสี่ยวอู่เราไปกันเถอะ
เสี่ยวอู่บอกกูยัง <laughs> ไม่ใช่ โดนโจมตี
มาแล้วหรอ
ถึงแล้วมากกว่า
โอ้ย
ว้าว
ข้างหน้าคือเสามังกรสมุทรศักดิ์สิทธิ์
พวกเจ้ามาเร็วกว่าที่ข้าคิดเอาไว้นั่นนี่ เวลาที่พวกเจ้าใช้เพิ่งจะผ่านไปไม่ถึง1 ใน 3
เราจะรอเจ้าอยู่นี่รอเจ้าคว้าชัยกลับมา
เพื่อจะคืนชีพเสียวอู่และกลับดินแดนเพื่อไปต่อต้านจักรวรรดิวิญญาณยุทธให้เร็วที่สุดข้าจะต้องชนะ
สู้
ผู้อาวุโสมังกรสมุทร
น่าจะไม่เคยได้ต่อสู้กับใคร เพราะว่าแบบยากอะดูแบบดูทรงเลยยากจริง
หนักชะมัดเลยเจ้าอ้วน
มาแค่นี้ก็สั่นสะเทือนไปกัน
ใช่แค่ฉากเปิดนะมึง ยังไม่ได้ทำอะไรกันเลย ไหน
ข้าคือผู้ทดสอบคนสุดท้ายในการทดสอบที่5ถ้าอย่างนั้น เริ่มเลยก็แล้วกัน
5อุ้ยเหลือตั้ง4พระเอกกูจะได้กลับเทียนโตเมื่อไหร่เนี่ย
5 หรือ 4ใช่
ผู้อาวุโสเชิญครับ
โอ้โห
แดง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  นี่จากความห่างชั้น
สรรพสิ่งทั้งหลายแห่งเขตแดนเงินครับ
อ๋อพอวิญญาณยุทธจักรพรรดิเงินครามวิวัฒนาการเขตแดนเงินครามก็ขยายออกไปอีกเท่าตัว
ครั้งนี้คว้าโอกาสได้ก่อนนะ
เรื่องนั้นไม่มีทางหรอก ถึงแม้ทักษะเขตแดนจะได้เปรียบการสู้กับพรหมยุทธ์เสาศักดิ์สิทธิ์คนอื่นแต่เมื่อเผชิญหน้ากับพรหมยุทธ์มังกรสมุทรล้วนไร้ประโยชน์
กูก็ว่างั้น กูว่าน่าจะเป็นงอกในตัวเขาเขาไม่ ใจแท้
เขตแดนของข้านามว่าวินาศปีศาจมีเพียงผลลัพธ์เดียว นั่นก็คือ ทำลายความสามารถทั้งหมดของเขตแดน
ไอ้สังหาร
ก็ทำลายหมดทุกเขตแดน มึงจะเปิดกี่เขตแดนก็ทำลายหมด
เออเหรอ
ใช้เขตแดนไม่ได้พี่ซานก็จะใช้พลังอย่างเต็มที่ไม่ได้ด้วยการต่อสู้ครั้งนี้จะยิ่งลำบากขึ้นไปอีก
แต่ก็ดีนะถือว่าแบบ ก็ทดสอบว่าในสภาวะที่ใช้พลังทั้งหมดไม่ได้เราจะสามารถชนะได้ไหม แต่ถ้าเราใช้พลังทั้งหมดได้มันก็ชนะชิวๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบ50-50
ถ้าฝืนใช้ทักษะปะทะกันคงยากจะรู้ผล นั่นก็ทำให้ความต่างนั้นกลายเป็นศูนย์ดีกว่า พักก่อนผู้อาวุโส
มีอะไรเหรอ
การต่อสู้ครั้งก่อนๆข้าใช้เล่ห์เหลี่ยมครั้งนี้ข้าหวังจะได้สู้กับท่านอย่างยุติธรรม
ยุติธรรมยังไง เราก็สู้กันแบบนี้ไม่ได้หรือไงล่ะ
กูเสียหน้าเดี๋ยวกูเสียหน้า
ถึงเขตแดนทั้งสองของข้าจะถูกเขตแดนของผู้อาวุโสข่มไว้จนไม่อาจใช้ได้แต่พลังวิญญาณของท่านสูงกว่าข้านักข้ามีกระดูกวิญญาณทั้งหมด5ชิ้นในนั้น4ชิ้นเป็นระดับแสนปี ดังนั้นในด้านทักษะแม้ท่านจะได้เปรียบแต่ข้าก็ไม่ได้เสียเปรียบ
มีวงแหวนวิญญาณแสนปี4วงทักษะที่มาพร้อมกระดูกวิญญาณนั้นไม่อาจประมาทได้ที่เขาว่าก็ไม่ผิด
ดังนั้นถ้าต้องต่อสู้ด้วยทักษะวิญญาณยากๆนี้ไม่สู้หาวิธีง่ายๆอะไรก็ได้สักวิธีแล้วมาต่อสู้กันดีกว่าคิดว่าไง
วิธีง่ายๆอย่างนั้นไหนว่ามาสิ
วิธีที่ไม่ต้องใช้วงแหวนวิญญาณหรือกระดูกวิญญาณแต่สู้ด้วยวิญญาณยุทธตัดสินแพ้ชนะ ท่านเห็นด้วยใช่ไหม
ข้าฟังไม่ผิดนะ ไม่ใช้วงแหวนกับกระดูกวิญญาณเนี่ยนะแล้ววิสานจะชนะได้เหรอ
นางเอาด้วยไหมล่ะ
เรื่องนี้นางไม่เกี่ยว มีแค่ท่านกับข้า
ได้งั้นเราก็สู้กันด้วยวิญญาณยุทธก็แล้วกัน
เชื่อใจข้าเสี่ยวอู่
พี่ระวังตัวนะ
ก็คือกระดูก ค้อนกับไอ้นี่
ไม่ใช้ทักษะวิญญาณแต่ก็ใช่ว่าจะไม่ใช้วิญญาณยุทธงั้นเจ้าเด็กนี่เก็บวิญญาณยุทธไปทำไม
ไม่เข้าใจ
นี่มัน
นี่เป็นวิญญาณยุทธคู่ของผู้เยาว์ค้อนห้าวเทียนผู้อาวุโสโปรดชี้นะ
ค้อนห้าวเทียน
แล้วก็อยู่ที่กูดู
ชักอยากจะลองค้อนห้าวเทียนของเจ้าซะแล้วว่าอานุภาพจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหน
ค้อนห้าวเทียนของข้าพัฒนามาโดยตลอดต้องหนักมากกว่า1,000 กิโลแน่แต่ท่านมังกรสมุทรกลับรับได้ด้วยมือเปล่า
เฮ้ย เล่นเอามือสั่นเลยนะนี่
1,000 กิโล
ได้แน่นักนะค้อนห้าวเทียน
ก็เป็นอาวุธที่ยิ่งใหญ่สุดในใต้หล้าครับผม จะพูดยังไง
สู้กันด้วยวิญญาณยุทธท่านไม่เอามา ไม่เก็บ
วายุสมบัติปั่นป่วน 2 3
เขา
4
เขา90ไม่ใช่เหรอแล้วเขาจะแพ้โอ๊ยเศร้า
มึงแต่เขาก็ต้องแพ้แหละเพราะไม่งั้นพระเอกก็ไปต่อไม่ได้
ใช่ถูก
น่าสนใจดี เห็นทีข้าต้องเอาจริงบ้างนะ
วิญญาณ
พลังงานกำลังแปรปรวนอยู่ถึงตรงนี้ยังรู้สึกได้
แย่แล้ว
พระเอกกำลังนับไปถึง69กายส่วนอะไรบ้าง
ข้าเป็นหนึ่งในตอนกู
เหมือนสัตว์เป็นแรงที่ใกล้ข้า แฟน
ถอนหัวที่9 10
มาแล้ว มาแล้ว
หรือเขาแอบชอบผู้หญิงหมายถึงผู้หญิงที่ทำพิธี แล้วแบบปู่ไปทำอะไรสักอย่าง
อันนั้นเขาน่าจะหมายถึงพลังหรือเปล่า มันพลังมันสั่นสะท้านเขาเลยอยากรู้ว่าคอนนี้มันน่ากลัวขนาดไหนท่านทำให้พวกไส้ซีแบบพลัง
ดอก
ถอนหัวที่15
เอกมันจะไป
นี่มัน
108ท่า
ระบำวายุสะบั้นปั่นป่วน
อุ้ยเสาอย่าแตกก็พอ ใช้เสาบ้างไหมเนี่ย แต่เก่งอ่ะ เก่งทั้งคู่เลย
ใช่ก็โดนต่อยนะไม่ใช่
ใช่ไงก็เลยบอกว่าเก่งทั้งคู่ สูสีอ่ะ
ฝีมือเพียงแค่นี้ไม่มีทางผ่านการทดสอบของข้าไปได้หรอก
ใช่มันใช้วิญญาณได้แต่ไม่ใช่วิญญาณ
นี่คือทักษะวิญญาณที่มังกรสมุทรสร้างขึ้นทักษะอุทิศชีวิตภายใต้สถานการณ์ที่ไร้การป้องกันจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไปถึง200%
200% ว่ะ
เจ้าจะรับไหวหรือไม่
กูชอบเสียงเชียร์ผู้หญิงที่อยู่ตรงหอ
77 78
ต้อง108
79 80
99
วายุสะบั้นปั่นป่วน99หัวเป็นหนึ่ง
99หัวเป็นหนึ่ง
รวมเดียวกับค้อนหรือเปล่าค้อนก็จะใหญ่ขึ้น เอ้า
ไม่ใช่ให้ค้อนเป็นคนปลอม มือหักค่ะ ไม่ค้อนแตกมือหักอะไรกัน ยอด